ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ผนึกกำลังในการขับเคลื่อนงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชสร้างความยั่งยืนทรัพยากรท้องถิ่น ที่หอประชุมสิริรำไพพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดอบรมเสริมสร้างองค์ความรู้และขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรืออพสทระยะที่ห้าปีที่เจ็ดฐานทรัพยากรท้องถิ่น โดยมีผู้เข้าร่วมจากหลากหลายหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดให้เกียรติเข้าร่วมงานพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวทางการดำเนินงานโครงการในพื้นที่ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้นั้นมีเป้าหมายเพื่อยกระดับความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานในระดับท้องถิ่นให้สามารถดำเนินงานด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการโดยเฉพาะในส่วนของฐานทรัพยากรท้องถิ่นซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการดูแลทรัพยากรชีวภาพในพื้นที่ โดยภายในงานนั้นยังมีกิจกรรมบรรยายและเสวนาเชิงปฏิบัติการอาทิเช่นแนวทางการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นขั้นตอนการสมัครสมาชิกฐานเพื่อขยายเครือข่ายการอนุรักษ์รวมถึงการลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง โดยทั้งนี้การบูรณาการระหว่างจังหวัดจันทบุรีและตราดจะช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนากลไกการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรของประเทศอย่างยั่งยืน